ค่ะ
ตอนเด็กๆเขารู้สึกมีความฝันอยากเจอซุปตาร์บ้างไหมแล้วถ้าโผล่มาเจอเราหน้าประตูเปิดประตูปุ๊บเจอเลยจะรู้สึกอย่างไร
โอ้ ขอลายเซ็น
ตะลึง
ใช่ แต่เด็กคนนี้ร้องวู้อย่างนี้เล้
<laughs> โอ อ่ะ
ยอ่ะค่ะไปดูค่ะ
อืม
เรื่องราวของแดเนียล สเตอร์ริดจ์นะคะ ดาวยิงลิเวอร์พูลก็เป็นกองหน้าที่เพิ่งซัดกระจายไป ยี่สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีก
ครับ
ก็ออกไปเซอร์ไพรส์ค่ะ สวมบทเป็นคุณครูใจดี ไม่ใช่ครูใจร้ายนะ เป็นคุณครูใจดี นี่แต่งตัวเรียบร้อยสุภาพทำหน้าแอ๊บแบ๊ว
ฮะ หน้าตาให้ไหมหน้าให้ไหม
เออ ได้อยู่ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
บุกไปยังโรงเรียนประถมระดับท้องถิ่นภายในเมืองลิเวอร์พูลค่ะ
ครับ
เปิดประตูเข้าไปนี่สวัสดีเด็กๆ นี
อืม่
เด็กคนนี้ดีใจมากเลย เขาบอกว่าเขาเพิ่งไปออกกล้องให้สัมภาษณ์มานะว่าเนี่ยแดเนียล
อืม
สเตอร์ริดจ์เนี่ยคือดวงเออไปไอดอลของเขา
นี่ ครับแล้วเต้นท่าสเตอร์ริดจ์อยู่นี่
ใช่ นี่แล้วหันไปพี่ ความรู้สึกจะเป็นยังไง หันไปเจอตัวจริง ยังไม่รู้ยังไม่รู้อะว้า
ช็อก
วตกใจเลยทีเดียวค่ะนี่
เออโอ้โหคีวามฝันที่เป็นจริง
ด ใจมากเลย
โอ้โห
<laughs> นิ่งเลยอึ้งเลย
อึ้งไปเลย อึ้ง
เออเออเออ
เรายังขนลุกแทนเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออ
เนี่ย
นี่ค่ะ เขาก็ไปสอนท่าเต้นด้วยนะคะ หลังทำประตู
อืม
ไอ้ยะ
<laughs>
มายังไงอะเออ นี
เฮ้ย จ่ริงเหรอ
ค่ะ
อ่าคือ
เนี่ย
ใช่
เขาเขาให้ถ่ายให้เต้นก่อนแล้วก็ถ่ายไว้โดยที่ไม่รู้ว่าดานิเอล สเตอร์ริดจ์จะมานะครับ
อ่
ค่ะ
อันนี้
า
นี่ค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษค่ะ
ผู้หญิงบ้าง
เป็นหลักสูตรนะคะ ที่โรงเรียนจับมือกับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยอยากให้เด็กๆเนี่ยมีความสุข
ครับ นี่
แล้วก็ได้พบเจอกับซุปตาของเขาไอ้ยะนี่หันยังควับเลยอะโอ้เร็วมากเร็วมาก เออเออ
เขินเขิน
ถ้าพี่เดือพี่เดืออยู่ต่อหน้าเด็กพี่เดือจะบอกน้องเขาว่ายังไง
ครับ ฮะ
ฮะ
นะ
ผมว่านี่ละตัวจริงมาแล้ว
นี
โอ้
อ่่า
ยหันกันสองคน
อ่า หันหลังไปจิอะไรเอ่ยอยู่ข้างหลัง นี
เนี่ย่นะมันเป็นมันเป็นเรียกว่า moment สุดยอดของเด็กๆนะ
ค่ะ
อืม
เขาจะจำฝังใจเลยนะเด็ก
ใช่ไป
นี่
เนี่ยเวลา
ตลอดชีวิตเลยเนาะ
เออเขาจะจำอะไรแม่นนะเด็กพวกเนี้ยนะ
เออ นี่รู้สึกว่าพี่รักนี่ inner มากเลยพูดไป
ฮะ
อินนะ
น้ำตาไหลไปแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าแบบเรารู้สึกดีใจไปกับเขาเนาะ
เออนั่นน่ะสิ <laughs> หัวเราะ หัวเราะจนน้ำตาไหล
ไม่ไม่ แสบตา
เออ
เออ
นี่สำคัญคือสอนท่าเต้นแบบนี้เนี่ยมันมันเป็น
ค่ะ
ครับ
เอกลักษณ์ของแดเนียลเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะโอ้น่ารักมาก
แล้วก็ยังมีหยอดคำหวานให้หนูๆด้วยนะ
เหรอ
พริมเลยทีเดียวเขาบอกว่าเนี่ยเหตุผลที่เขาตัดสินใจเซ็นสัญญาย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์นะคะ
ค่ะ
ก็เพราะเธอนั่นแหละนี่
โอ้ยฟังแล้วขนลุก
โอ้ยวีดอ่ะ
ไอ
เออเป็นคนที่แบบน่ารักเนาะโอ้เล่นดีด้วยโห
เออ เนอะเนอะน่ารัก
ครับ
ฝีเท้าดีมากแล้วก็จิตใจอ่อนโยนนะ
ค่ะ
กับเด็ก
แล้วมีจุดขายด้วยคือท่าเต้นเขาเนี่ยครับหลังจากทำประตูได้
ๆอ่า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เป็นกิจกรรมที่สโมสรฟุตบอลอังกฤษเนี่ยจะส่งพวกนักฟุตบอลไปทำกิจกรรมตามชุมชน
อือหือ
นะครับต่างๆกับประชาชนซึ่งถือว่าเขาเขาแนบแน่นมากกับชุมชน
ค่ะ
ค่ะโอ้
นะครับ
น่ารักจริงๆดูหล่อขึ้นเยอะเลย
แล้วก็ทำต่อเนื่องนะทำกับเด็กที่โรงเรียนบ้างตามโรงพยาบาลบ้าง
ค่ะ ดีเนอะ
ตามคนพิการบ้างอะไรต่างๆตลอดเวลา
อืมจริงๆเนี่ยของไทยเราเนี่ยอยากเห็นตรงนี้เยอะๆนะ
เออ
อืม
ยังข่าวยังน้อยอยู่เนอะ
ใช่
ครับ
ยังไม่ค่อยเห็นเหมือนต่างชาติเขา
อือหือ คือ ไปเป็นกำลังใจไปพบปะพูดคุยกับแฟนแฟนคลับ
อืม
แล้วก็ทำให้
ค่ะ
อืม
เขาเนี่ยอาจจะมีแรงบันดาลใจได้ทำสิ่งดีแบบนี้ในอนาคตก็ได้ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ
เออ กิจกรรมพวกนี้จะดึงแฟนบอลนอกเหนือจากคนที่ชอบบอลนะ
อืม
ครับ
อ่ะจริงๆๆนะหลายๆคนแบบอาจจะชอบกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ก็หันมาชอบ
อ่
อ่
เลิกเลย
า
า
เลิกกับคุณพ่อเลยแล้วหันมาชอบซุปตาแทนดีไหม
มาหาน้องพิกบ้างก็ได้นะบอลไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย
มาหานะ
มาเลยว่างตลอดเวลา
อ่า โดยเฉพาะยิ่งอนาวินเนี่ย
เสียง เสียงดังขึ้นมา
กับใคร
อย่าไปบอก
ทันที
นะรีซอร์
เขาสิ อย่าไปบอกเขาสินะ
อ๋อเหรอ อ่าโอเคเก็บเป็นความลับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
เก็บเป็นความลับก็ได้อะ
อืม